ครับ สวัสดีครับพวกผมจี๊ดจ๊าดรถจ๊ากผม วันนี้เราจะพามาดูครับรถ วันนี้เราจัดโปรโมชั่นครับ จัดโปรโมชั่นรถไถครับ อ่าเนื่องเนื่องด้วยว่าเราเปิดร้านใหม่ครับ เปิดร้านใหม่ครับ เราย้ายออกมาอยู่ด้านนอกนะครับ อาจจะมีคันนี้นะครับ มาจัดโปรโมชั่นครับ จัดโปรโมชั่น คันนี้เป็นคูโบต้า L สามหกศูนย์แปดครับ รถปีห้าห้านะครับ รถปีห้าห้าอ่าให้ดูสภาพรวมๆนะครับ คันนี้รถคันนี้สวยครับ เดิมนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ รถสวยเดิม ไม่เคยแกะ ไม่เคยเปิดนะครับ น็อตไม่เคยขยับ สีเดิมทั้งคัน นี่ครับ รถสีเดิมทั้งคันนะครับ ผม อ่ะ มาดูใกล้ๆดูใกล้ๆครับ รถสีเดิมทั้งคัน ท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดนะครับคันนี้ คลัตช์ไม่เคยตัด ยางหลังยางเดิมครับ ชุดสีเดิมๆนี่ครับ ชุดสีเดิมๆทั้งคันนะครับคันนี้ สีเดิมทั้งคัน เดี๋ยวเราให้ดูนะครับ นี่ดู ดูเครื่องนะครับ ดูเครื่องยนต์นะครับ นี่ เครื่องยนต์ใสๆเนียนๆนะครับ นี่ ท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดนะครับ ไม่เคยตัดนี่น็อตไม่เคยขยับเลยครับ ดูที่หัวน็อตดูรู้เลยนะครับ ไม่เคยขยับนะครับ ไม่เคยขยับ คันนี้เป็นสีเดิมนะครับ สีเดิมทั้งคันเลยรถนะครับ รถเป็นสีเดิมทั้งคันเลยครับ สีเดิมนะครับ นี่ ชุดใบดงใบดันก็ยังสวยนะครับ สภาพคงพร้อมใช้นะครับ ยางหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ ยางหน้าเปลี่ยนใหม่ นี่เดี๋ยวเรามาดูพามาชมกันครับนี่ จุด mark เดิมนะครับ ของโรงงานยังอยู่นะครับน็อตไม่ขยับจริง ๆ ครับคันนี้นี่นะครับ ให้ดู จุด mark จุดอะไรครับ ดูรอยแต้มสีจากโรงงานยังอยู่ครบนะครับ แล้วรถภายในเนื้อตัวใสมากครับ ใสๆเลยครับรถ รถใช้น้อยครับ รถใช้น้อยเป็นรถไร่แท้นะครับคันนี้เป็นรถไร่แท้นะครับไปดูสภาพรวมๆนี่ครับ สีเดิมสติกเกอร์เดิมโรงงานนะครับ สติกเกอร์เดิมโรงงานยังมีบอกอยู่เลยครับ ผมนี่กูต้า L สามหกอะไรนะครับ มีครบมีครบหมดเลยนะครับนี่ครับสติกเกอร์ข้อควรระวังอะไรมีครบหมดนะครับ ตัวนี้เป็น พี ที โอ นะครับ เป็น พี ที โอ มีครบ หน้าปัดหน้าจอเรือนไมล์ใช้งานได้ปกติครบทุกอย่างนะครับ ผม กระจกมีครบหลังคาเปลี่ยนใหม่นะครับยางหลังเดิมนะครับยางหลังเดิมคู่ตัวเลยยางหลังเดิมคู่ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายนะ ด้านท้ายนี่ด้านท้ายน็อตนี่ครับน็อตฝาไฮนะครับ ไม่มีขยับนะครับ จุด mark จุดแต้มอะไรอยู่ครบนะครับนี่อยู่ครบบอกเจ้าของบอกว่า พี ที โอ นี่ไม่เคยใช้งานเลยนะครับ เพราะเป็นรถไร่ครับ ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ไม่เคยลงน้ำนะครับ ดูเนื้อตัวครับ ดูประเก็นเอ้ยดูกาวครับกาว กาวเดิมโรงงานหมดนะครับ กาวเดิมโรงงานครับ รถสวยครับคันนี้รถสวยๆเลยนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนนะครับ มีครบนะครับคันนี้เล่มทะเบียนชุดโอนมีครบ ก็หาก พี่ท่านใดสนใจนะครับนะพี่ลองเข้ามาดูได้นะพี่นะ ก็รถสวยๆแบบนี้นะพี่นะ แล้วก็อ่าเดี๋ยวพามาชม นี่ครับพวกจุด ต่างๆของอะไรเนี่ยพวกด้านหลังนี่คือยังเดิมอยู่เลยครับไม่เคยขยับนะครับเดี๋ยวเปิดเบาะเดิมนะครับ เบาะก็มีหุ้มมาใหม่แล้วก็พวกด้านลงด้านหลังนี่เดิมนะครับ มีก็จะเปลี่ยนผมจะเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่นะครับเปลี่ยนหลังคาใหม่กับไฟท้ายนะครับไฟท้ายก็มีแตกชำรุดผมก็เปลี่ยนเพื่อความสวยงามนะครับดูกระทะล้อนี่สีเดิมหมดเลยครับ สีเดิมๆเลยครับไม่ได้ทำสีนะครับรถไม่ได้ทำสีเลย นะครับ ก็สภาพประมาณนี้ครับวันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นนะครับจัดโปรโมชั่น ราคาเล้าๆเลยครับแล้วก็ อ่า ผมก็ได้ย้ายจากในบ้านครับออกมาไว้ด้านนอกนะครับย้ายร้านนะครับ ก็อุปกรณ์อะไรก็พอมีครับพอมี อยู่หน้าถนนครับเส้น โคกเจริญสระโบสถ์ครับโคกเจริญสระโบสถ์นะครับผมนี่ ให้ดูวันนี้ก็เราจะมาจัดโปร อ่ะตากล้องถือหน่อย ครับคันนี้เราจะมาจัดโปรโมชั่นนะครับจัดโปรโมชั่นเลย อ่าเอาไปเล้าๆเลยครับราคาเล้า หนึ่งแสนเก้าหมื่น ห้าพันบาทหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทครับได้รถสภาพอย่างนี้เลยนะครับผมได้รถสภาพแบบนี้เลยเดี๋ยวผมติดเครื่องให้ฟังนะเดี๋ยวติดเครื่องให้ฟังนะครับ เครื่องยนต์ดี เครื่องยนต์นี่ดีมากนะคันนี้นะครับ รถถือว่าสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสวยมาก สภาพสวย มีอะไรอุปกรณ์ อุปกรณ์ก็ไม่มีด้านหน้านะครับด้านหน้า หน้าขึ้นลงไปครับ รถใช้งานได้ทุกอย่างนะครับสภาพถือว่าสวยมากนะครับคันนี้ นะครับ จัดโปรนะครับจัดโปรนะครับ ก็ ฝากร้านด้วยนะครับผมร้านเล็กๆครับ ร้านโชติรสรถไถมือสองครับผม ร้านตั้งอยู่บ้านเขาสามยอดอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีนะครับวันนี้เอาคันนี้มาจัดโปรโมชั่นนะครับ ให้ดูเลยครับรถคันนี้เดิมมากครับสวย ใครได้ไปใช้ครับไม่ผิดหวังครับราคาไม่แพงครับเก้าหมื่นเอ้ยหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับผมก็ผมขอฝากติดตามนะครับผมจี๊ดจ๊าดรถจ๊าบนะครับผมอ่า ร้านผมมาที่แรกก็จะมายากหน่อยครับมาบ่อยๆมาไม่ยากแน่นอนครับผมฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมเลยนะครับผมพ่อค้าหน้าใหม่ครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ